ฮัลโหลสบายดีทุกคน
ใส่เครื่องมาให้หิวนี่
ฮะ
ให้หิวนี่
ให้เจ้าหิว เจ้าสิไปกรุงเทพบ่นี่ เออ เจ้าก็อยากหิวคือกันอีก
เด้อเขียดแหงปลากระเต้าเด้อ
อืม
เอาหนังเอามาโป๊กกว่าสาวเส้นกระเปียก
เออ คนหลายเว้ยมื้อนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องกาทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
มื้อนี้คนหลายเนาะ
มาครบหน้าครบตา
นี่แม่ไก่มา
เอออันนี้ยัง
สบายดี
หน้าด้านซำนี้ในๆก็สิหลายเติบ
มาส่งลูกสาวมื้อนี้มาส่งลูกสาว
คนหลายเติบพี่น้องน่าจะข้างในน่าจะแห้งหลายกว่านี้เนาะเดี๋ยวแลกเงินแลกเงินก่อน ได้บ่แลกเงินนะ
เราจะมาแลกเงินดังสงกรานต์ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงทุกคน
นี่เด้นี่เด้ เจ้
เจ๊
แลกเอาเงินกีบแลกเงินไทย
เอาเงินกีบแลกเงินบาทเอาจักพัน
แม่น
เอา
สอง
เอา
ร้อยเดียวนะเอาสามร้อยนี่
ค่ะ
เอาสองร้อย
สองร้อย
โอ้จะเสีย จะเสียเอาเงินบาทน้ำข่อยบ่
เอาเงินไปดอน
แม่น
ด้วยด้วยเงินบาทเด้อ
แม่น สามร้อยเท่ากับเท่าไหร่เท่าจะเก็บ
สองแสนสิบ
ฮะ
สองแสนสิบ
สามร้อย
สามร้อยสองแสนสิบ
เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามสามเอ็ดเจ็ดสิบเก้า
ปลา
เจ็ดสิบพุ่นน่ะ
เออขอยกระแดกตามเขาแดกน้องนะ
ว้า
บัตรเงินหมูสาวไปแลกเขา
เอาสองแสนอันนะ
ได้แต่สามแสน
กีบมันได้อันใดเอือ
อันนะอันสองสามสอง
มันได้ด้านสิบ
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยบ่สองร้อยก็แสนสี่แล้วเถอะ
สองเจ็ดสิบสี่
สี่กับแสน ดีเลย
สั้นสั้น โอ้ย เงินเนาะ
เห็นบ่ต้องคอยแคบไว้นะ ตั้งตั้ง เดี๋ยวก็สิโทรบอกลา
สิงมตาเหมือตามั่วไปได้บัดนี้
เอาเหมือนมั่วสั่งก็ไปตามพาไปนะเขาไปพานั่นก็นั่งวินมอไซค์ไปบขส
บ่ส
แล้วก็ไปซื้อตั๋วร้อยหนึ่งเขาบขสอุบล แล้วพี่ก็ไปรับเอาอยู่บขส ก็จบส่ำนั้นมันสิมีอิหยังค่าค่ารถ ค่าวินมอไซค์ก็ยี่สิบบาทบ่คั่นน่ะ
สามสิบสี่สิบบาท
สามสิบสี่สิบบาท
มันใจวิววิวแม้ทุกคน
แลกติแหละแลกเอาแบงค์พันจะแลกเอาแบงค์ร้อย
ค่าบริการจักบาท
นะ ไปหาก็กับเปลี่ยนให้เฮาคือเก่า
บ่ค่าบินเขามีอยู่ห้าสิบบาทเขามีห้าสิบบาทติดโต
แดกคือกัน
เออเอาเอาไว้
ก็เอาเงินเปลี่ยนให้คันเฮามาเปลี่ยนอยู่จังซี่
ใช่แหละคนใดล่ะจื่ออยู่บ่
เด้ ก็ก็เอาเงินนำเฮา
นี่เอาใบสิบน่ะใส่อันนี้ค่าด่านลาวนี่ มีแล้วบ่เลย
เอา
เออ บ่ <laughs> มีแล้วก็เอาไว้
เอามาสิบพันเลย
เอาไว้
สิบพัน เอามาคือไฟ
เอาพี่น้องสบายดีอีกเทื่อก็คือพี่น้องสิมาส่งน้องรัฐไปทำงานฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ทำธุระทำธุระก่อน
ฮะ
งานบ่ทันได้เฮ็ด เพราะว่าเราไม่มีวันไปทำธุระ
นี่ก็สิแกะอันนี้
คือเจ็บ
มันออกแล้วเบิ่ง
ก็ก็ได้แล้วจำได้น้ำดาวพัด ลอยลอย
เขาช่วยโอกาสเอาตอนนี้แหละ <laughs> เบิ่ง
แต่ก็เรตเงินมันแพงแน่เดะมันก็แม่นความด่า
โอ้แพงมันบ่ฮอดดอกเจ็ดสิบของเช้านี่เท่าไหร่
แสนสิบ
หก หกสามสิบ
เอ้า
หมูตุ้ย
ไปแลกเอานี่ฮะก็คือสิได้เดินทางไปมามาส่งน้องรัฐอยู่ช่องเม็กเนาะพี่น้องก็พี่น้องสิเห็นว่าไปมาไปมาบ่อยก็ก็คือได้ได้เวียกว่าซั่นซะอันทางทางอันโรงแรมเพิ่นโทรมาว่า
แต่เราต้องไปสัมภาษณ์ก่อน
ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละพี่น้องเนาะเพราะว่ามีอ้ายผู้หนึ่งอยู่เฮ็ดเพิ่นเป็นรู้จักกันกับเพิ่นอยู่เพิ่นเป็นญาติของอ่าโรงแรมเนาะอยู่อุบลเนาะพี่น้องเพิ่นว่าให้มาเลยเนาะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่นแหละพี่น้องก็เลยน้องรัฐสิได้ไปเฮ็ดงานเนาะก็คือประมาณว่าเป็นแม่บ้านแม่นบ่เป็นแม่บ้านพี่น้องอยู่โรงแรมมายาพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องตอนนี้มาส่ง
ไปติดตามนำน้องดัด
น้องเพิ่น
เดี๋ยวมันสิเห็นตอนหาย
กะ Khamseng ยังบ่ทันได้ขึ้นไปพี่น้อง Khamseng ยังบ่ทันได้เวียกอยู่ยังสิเมือกนมันท่าเนาะเพราะว่าให้อ้ายแล่นเวียกนะเพิ่นรับผู้เดียวพี่น้องอยู่โรงแรมนะแต่ว่ายังให้อ้ายหาเวียกให้อยู่เนาะที่จริงก็มีแล้วพี่น้องอันเวียกปตทอันนั้น
รปภ
รปภ <laughs> รปภพี่น้องอ๋อรปตท <laughs> เวียกปตอ่ารปภเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า Khamseng บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะอ่ารปภแต่ก็ท่าเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
เพราะ Khamseng หิวนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สิส่งน้องรัฐข้ามไปข้ามด่านช่องเม็กเนาะไปอุบลพี่น้องเนาะก็พี่ตามคือเก่าแหละพี่ตามพี่กิ๊กสิได้มารับเอาอยู่บขสเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มีแต่ว่าส่งน้องรัฐให้ข้ามไปเองเนาะพี่น้องผู้เดียวเบิ่งดีๆเครื่องของให้มันครบโทรศัพท์สายสากเอาเบิดแล้วบ่ที่สำคัญน่ะโทรศัพท์นั่นแหละ
เอาแล้ว
โทรศัพท์เออสายสากพาสปอร์ตเด้เงินอย่า
เงินยัง
อย่าเซ่อซ่าอย่าเฮ็ดมลุมฟุ่มเฟือยจักหน่อยอันนั้นเสียอันนี้เสียมันสิอันนั้น
อันนั้นเขา
เออ
การว่า
ค่าด่านลาวด่านไทยก็ประมาณร้อยหนึ่งเอาที่อยู่ที่อยู่พี่ส่งให้แล้วบ่เออ
ส่งให้แล้ว
เอาที่ส่งให้เขาแหละเอาเงิน
จำได้อยู่
เอาเงินใส่โลดในด่านด่านไทยร้อยหนึ่ง
ใช่ละดอย
เด้เหี้ยอยู่เลย
สองร้อยก็เอาไปสอง
เออใส่ร้อยหนึ่งเบิ่งให้มันละเอียดอย่าอย่าหยังเกินน่ะ
อย่าเสอสา
อย่าเซ่ออย่าซุ่มซ่ามเอออย่าเซ่อซ่า
อุ้ย
อันนี้ก็ ถือว่าไข้แล้วได้นี่หน้านี่ยังว่าดีขึ้นแน่แล้วได้นี่
อุ้ยมันเป็นแบบอันนั้น
มันมีแต่แป้วมีแต่แป้วเก่า
มันสิวอักเสบ
ตัวใหม่ก็ถือว่ามันอันนั้นเลยอย่าจับหน้า
ไป
จับหน้ามันแห้งเปื้อน
ซื้อน้ำก่อนซื้อน้ำ
ก็สิมาส่งฮอดนี่พี่น้อง Khamseng กับแม่เฒ่ากับแม่ไก่ก็สิได้เดินทางกลับเก่าหั่นแหละมาส่งฮอดตนาดานนี่แหละเอ้า ซื้อน้ำบ่
อืม
ไป น้ำยังเลย เอาน้ำเปล่าน้ำอันนี้ซื่อๆเลยไปพูๆนี่บ่ตัวแช่เย็นอยู่นี่
เปล่า
อันนี้เอาน้ำเพิ่นมีอยู่ดอก
ใจให้หน่อย
เท่าไรอ่ะ
หาพัน บ๊ายบาย
ไปเอา
คุณไปส่งเสื้อ
ค่าเออพอดีราคาค่าล้ออันร้อยหนึ่งพอดีเบิด
กล้ารอด
อืม
แล้วค่ารถด้วยล่ะ
ค่ารถก็ใบพันนั่นแหละแบงค์พันนั่นแหละ
เออมีเหรอ
เอามันก็ หนึ่งพันก็ พอดีแหละยังเหลือเก้าร้อยเก้าร้อยก็ซื้อเมื่อ ขี่โต้แหละขี่ไปรับเอาบ่ได้เสียหยังขี่ขี่ชายมารับเอาอยู่บขสก็บ่ต้องเสียหยัง ไป ใช้พาสปอร์ตเด้ เตรียมเอกสารให้ครบ บ๊ายบาย จิ้วจิ้ว จิ้ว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  พี่ทั้งพี่ โอ้ย <laughs> ไป ไป กลับ <laughs> จักหอดไซจักสิหอดไซเลยพี่น้องถ้าเบิ่ง เดี๋ยวสิโทรบอกพี่ดังกับพี่กิ๊กอีกเทื่อเนาะให้เพิ่นมาเพราะว่าน้อง เพราะว่าน้องรัฐบ่เคยเดินทางผู้เดียวพี่น้องย้านเพิ่น เออ เพิ่นเพิ่นบ่ลงดอกแต่ว่าย้านเพิ่นแบบ ซุ่มๆซ่ามๆมาแหละย้านเฮ็ดบ่ถูกอิหยังกะเพิ่นบ่เคยเดินทางผู้เดียวแล้วสิโทรบอกเอื้อยกับอ้ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปพี่น้องรอติดตามกันว่าเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้ก็ จะได้เดินทางกลับเนาะมาส่งแต่อยู่ช่องเม็กพี่น้อง ส่งน้องลาด Khamseng ก็อาจจะบ่โดนพี่น้องอาจจะได้ขึ้นเมื่อคืนคือเก่าแหละ ขึ้นเมืองไทยคือเก่าเนาะเพราะว่า งานเพิ่นก็ น่าจะได้มอๆนี่แหละพี่น้อง ได้ไวๆนี่แหละเนาะ นี่แหละพี่น้อง <laughs> สู้กันนำกันเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแน่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าบ๊ายบายพี่น้องสบายดี ลาก่อน